พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
สนุกสนานกัน <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮ่าเฮ
ก็เป็นประจำนะครับพบกับผมหยองลูกหยีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ครับผมฮาเพื่อสุขภาพฮากับเจนี่ฟู้ดนะครับป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดนะครับ
ใช่แล้ว
รับชมได้สองช่องทางนะครับทางพอใจชาแนลหรือจะชมทางเน็ตนะฮะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะครับผม
ครับ วันนี้นะฮะกติกาใหม่ของเรานี่น่าดูนะ
น่าดูนะเวลาเราพูดสาระต้นรายการต้องจำไว้ด้วยมันเป็นประโยชน์ในช่วงเล่นเกมนะครับ
จำไว้ด้วยเอ๊ะ เอนไซม์เจนี่ฟู้ดสกัดจากพืชผักผลไม้
อ่า อ่า
ได้ออกมาเป็นเอนไซม์
ครับแล้วก็มีเอนไซม์หลายชนิดที่ไม่ทำลายกัน
เออมีคุณสมบัติหลายอย่างนะฮะเราทน
ทนความร้อนสูง
ทนความร้อนสูง
แล้วก็ปราศจากสารเคมี
ใช่
มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ฟื้นฟูโรคเบาหวานความดันปวดข้อปวดเข่าโรคไตโรครูมาตอยด์โรคข้ออักเสบหลายโรคครับ
โรคไต ฮะ
อ่ะถ้าจะสอบถามเกี่ยวกับเจนี่ฟู้ดและสุขภาพก็เรามีเบอร์ศูนย์อ่าเอนไซม์อยู่ข้างล่างนะฮะ
ฮะตรวจสอบได้เลยถามโดยตรงกับผมก็ได้ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
ครับผมอ่ะรายการของเราต้องหาไว้ก่อนพี่หยอง
ไปช่วงนี้ไปแก๊กซ่าไฮ
อาเฮ
เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แกแรกโอ้โหเข้ากับข่าววันนี้มาก
ว่าไง
เด็กมันใจถึงครับ
เด็กมันใจถึงเด็ก
เนี่ยช่างกลแถวพระรามสองฟันกันอีกแล้วแขนขาด
ฟันกันแขนขาดอือหือ
อืมอย่าทำอย่างนั้นนะเสียดายสงสารพ่อแม่ที่ส่งมาเรียนนะครับ
โอ้ยทำไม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 ไม่ไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเก่งกันอย่างเงี้ย
ไว้พวกนี้ไม่กล้าไปหรอกไปแค่ประจวบก็ติดม็อบสวนยาง
ไปดูเด็กใจถึงไปดูกัน
ครับผม
ก็ไปรอรถเมล์กันทีนี้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งวัยรุ่นแบบ
อืม
สวยเลยนะผิวแบบผิวเนื้อตัวนะขาวก็ตานุ่งกระโปรงยาว
อืม อืม
เพราะแนวแนวอะไรอะแนวพวกปั๊มมี่อะไรเงี้ยเขาถามมองอะไรกันพี่อ่านะไอเราก็ภาษาวัยรุ่นนะก็มองคนสวยไงนะจ๊ะ เอาภาษาวัยรุ่นไง
หยอดหยอดไปก่อนหยอดไปก่อน
ปากหมาไงปากหมาไงอ่า
เออเออ เออ
เด็กคนนี้เป็นคนใจกล้าและใจถึงมากเลยเขาถามพี่ อยากเห็นนักแข้งหนูไหมล่ะนี่
เออ
เฮ้ย เด็กใจถึงได้ดิใครไม่อยากเห็น
อ่า
ทำไมให้ดูง่ายขนาดนั้นเฮ้ยไม่ได้ถ้าพี่จะดูอ่ะพี่ต้องเสียคนละร้อย เฮ้ย
แน่
คนละร้อยเว้ย เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้โอเคไปกันสี่คนเองเฮ้ยเที่ยวนี้
อ่า
ออกเอง
อ่า
ดูนักแข่งน้องเขา ให้คนละร้อยให้ไปสี่ร้อย
เออ
น้องเขาเปิดให้ดูเลยฟ้าบมาแค่นี้โอ้ยแม่คุณเอ้ยขาวยังหยวก
หยวกกล้วยอ่ะ
เออขาวแบบขาวมากท่านอะไรพอพอใจยังพี่แหมเราก็รู้ว่าถ่ายเฮ้ยอย่างนี้เด็กมันไปไปธรรมดาเว้ยน้อง
โอ้โห อืม
แล้วถ้าดูสูงขึ้นไปอีกหน่อยไง
อ่า
นี่ เอาถึงขาอ่อนเลยไหมนี่เด็กใจถึงอะเด็กใจถึงแล้วก็อ้าวอันนี้เท่าไหร่
โอ้
เอา เอาอีกร้อยแล้วกันโอ้
เออ
อีกร้อยไม่เท่าไหร่เว้ยเฮ้ยทีนี้หมดไงตังค์หมดเริ่มเหลือน้อยครับเฮ้ยเฮ้ยหุ้นกันหุ้นกันหุ้นกันคนละร้อยคนละร้อยก็ให้น้องไปสี่ร้อยเฮ้ยถกมานี่เลยมา
เออ
บมานี่เลยโอ้โหแม่คุณเอ้ย
โอ้โห ขาวโบ๊ะ
ขาวโบ๊ะไม่มีขนเลยอะไอเราลูกผู้ชายมาดูได้ถึงขาอ่อนแล้วก็อยากจะโอ้โหเราจะแหมอยากเราก็อยากดูเพิ่มใช่ไหม
สุดยอดแล้ว อ่า
ไอเราก็ไม่กล้าพูดเราก็มองกันไปมองกันมาเฮ้ยแต่เด็กมันใจถึงเว้ย
ทำไมอ่ะ
เด็กมาถามเลยเว้ยพี่พี่ พวกพี่อะอยากจะดูที่ผ่าไส้ติ่งหนูไหมเฮ้ยดูมันพูดดูเด็กมันพูด
ไส้ติ่งก็ผ่าแถวนี้
อ่าคิดดูสินี่
ขาอ่อนยังถกมาแค่นี้
เออแล้วถ้าเกิดไส้ติ่งอยู่นี่พอดึงพลึบออกมาทีเนี้ยเห็น
ถึงหน้าอกเลยอ่ะ
โอ้โหเห็นเตียงผ่าตัดเลยทีนี้
โอ้ยเห็นขาอย่างเลย
แต่ทีนี้เราบอกเฮ้ยดูที่น้องดูดู
เออ
พี่อยากดูที่ผ่าไส้ติ่งของหนูบ้าง แต่เด็กมาบอกว่าถ้าพี่จะดูนะโอ้โหตรงนี้มันสูงมันสูงมันแบบแบบแหมมันมันยิ่งใหญ่มากอ่ะ
เอาเถอะวุ้ย มันมันต้องเพิ่มเงินหน่อยฮะ
เออ
พอหน่อย
น้องบอกว่าเอางี้กันหนูขอพี่คนละห้าร้อยแหมแล้วแหมห้าร้อย
ไม่ใช่ปัญหา
โอ้โห
ขอได้เห็นเถอะ
นี่ ให้น้องไปเลยคนละห้าร้อยเออทีนี้เด็กมันถามเราพี่พี่พี่พร้อมจะดูที่ผ่าไส้ติ่งหนูหรือยังว้า
เออเออ
บอกว่าพวกพี่น่ะพร้อมมาตั้งนานแล้ว
เขาเข้าใจอืม
เด็กมันยืนขึ้นเลยแล้วมันก็ชี้ไปนู่นไงที่ผ่าไส้ติ่งหนู
ชี้ไปที่ไหนนะ
โรงพยาบาลเนี่ยหนูมาผ่าที่เนี่ย
นี่ไม่ใช่เด็กใจถึงคนแก่โดนหลอก
คนแก่โดนหลอก
อ่า
ไม่ดูตามาตาเรือ
ครับ
เรื่องต่อไป
เขาบอกขู่ลูก
ขู่ลูก
โอ้โหเดี๋ยวนี้ลูกนี่ลูกผมในโฟงเนี่ยเรียนมาเนี่ยโอ้โหร้องเพลงในโรงเรียนฮามาก
เหรอ จริงไหม
เขาบอกโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูกระโดดตึกตายเด็กๆก็โง่เป็นควายกระโดดตึกตายตามคุณครู
ว่าเหรอ
<laughs> ไม่รู้มันฉลาดหรือมันโง่ <laughs> ไปดูไปดู
รถไฟนี่เคยเคยนั่งไหม
เคย
รถไฟนี่นั่งนี่แต่ว่ามันอันตรายแล้วบางที่มันทีหมอนไม่ดีบ้าง
อืม
น็อตหลวมบ้างตกรางบ่อยเห็นไหม
อืมนะฮะ
ลื่นหลุด
น่า
รางเงี้ย
น่าไง
เยอะแยะไปแต่รถไฟที่ไหนไม่เกินกับคนใต้
ทำไมฮะ
คนใต้เนี่ยเวลานั่งรถไฟเนี่ยเขาคนภาคเดียวกันเนี่ย
อ่าฮะ
จากกรุงเทพไปหาดใหญ่จากหาดใหญ่มากรุงเทพเนี่ย
อ่าฮะ
รถไฟสองขบวนสวนกันเนี่ยคนใต้ด้วยกันทักกันเนี่ย คุยกันรู้เรื่องนะ
เหรอ
ขนาดความไวของรถไฟขนาดนั้นคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
เขาทักกันยังไง
เอาอย่างกรุงเทพไปหาดใหญ่ใช่ไหมกับหาดใหญ่มากรุงเทพวิ่งสวนกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อีกคันตะโกนไหน
ปุ๊บ อีกขบวนว่าไง
ก็
แปลว่าอะไร
ไปไหน
เออ
คันตอบเลยไปบางกอก
โอ้ทักกันรู้เรื่องพูดไวเนอะ
รู้เลยอ่ะ
พูดเร็วกว่ารถไฟ
อีกคันก็สวนมาเลย
อ่า
กรุงเทพหาดใหญ่หาดใหญ่กรุงเทพสวนมา
อ่า อ่า
ไหน
อีกขบวนว่า
ก๊อก
อ๋อถามว่าไปไหนต่อไปบางกอก
ไม่ใช่คันถามว่าไหนอีกคันพยายามจะออกมาตอบไงจะโงกมาหัวฟาดกับรางสะพาน
เออ เออ เออ
ราวสะพาน
เออ
เสียงดังก๊อกหัว
กิ้งกุ๊ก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 ทุย เอออีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นบนรถไฟเหมือนกัน
อ่า
ใช่ป่ะรถไฟนี่สายยาวอยู่แล้ว มีแม่ลูกอ่อน
ใช่ อืม
นั่งอยู่ดิ
เออ
เด็กร้องเลย
นี่เรื่องแม่นาคพระโขนงเนี่ย
ไม่ใช่ ลูกเขาร้องลูกร้องคนเป็นแม่ก็อายคนในตู้รถไฟคนเยอะก็เลยแกล้งขู่ลูกว่า เงียบซะกินนมนี่
เออ
จะกินไหมถ้าไม่กินนมเดี๋ยวแม่จะให้ลุงที่นั่งข้างๆเขากินนะ
เออครูเด็กครูเด็กกันนะ
เออ ขู่เด็กลูกก็กินนมแล้วก็เงียบไปพัก
เออ มันเชื่อเว้ย
พักเดียวร้องอีกแล้ว
เออ
แม่บอกเงียบซะกินนม
เออ
กินไหมถ้าไม่กินแม่จะให้ลุงที่นั่งข้างๆเขากินนะ
เออ
อืมก็ดูดนมแม่ก็เงียบไปได้อีกพัก
เออดีเว้ย
พักเดียวร้องอีกแล้ว
อะไรวะ
อ๋อแม่ก็บอกเงียบซะไม่ยอมเงียบแม่ก็เลยจะขู่ลูกอีกอ่ะ
เออ
พอแม่อ้าปากจะพูดไม่ทันเด้ไอ้ลุงที่นั่งข้างๆพูดก่อน
ยังไง ว่า
อีหนูถามลูกให้แน่นอนซิว่าจะเอายังไงจริงๆอ่ะลุงต้องลงตั้งแต่สองสถานีก่อนหน้านี้แล้วนะ
อืม เอ้า ลุงนั่งมาทำไมเนี่ย
ก็รอที่เผื่อได้กินนม
แสดงลุงนี่หิวนมมากกว่าเด็กอีก
มีความหวังว่าจะได้กินนม
ยอมเลยสองป้ายอ่ะ
ยอมเลยสอง เอาหากันพอหอมปากหอมคอ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้กลับพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวกลับมาแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
สำเนียงเสียงเพลงบ้านนามวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี
อ่าพอพอพอ เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
เพราะว่าเราอยากแจกกันทั่วๆ
แจก ทั่วๆส่วนจังหวัดไหนถ้าโทรมาวันนี้ได้รางวัลแล้วก็หมดสิทธิ์เล่นนะฮะ
ให้จังหวัดละหนึ่งรางวัล
ครับผมแล้วแจกทั่วประเทศต่อวันเลยอ่ะไปรับชมรายละเอียดในกติกาเลยนะครับ
ต่อวัน ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะให้คุณผู้ชมตอบคำถามง่ายๆจากเจนี่ฟู้ดหนึ่งคำถาม ถ้าคุณผู้ชมตอบถูกพิธีกรจะทำการวางแผ่นป้ายไว้สี่แผ่นป้าย โดยจะมีเจนี่ฟู้ดสองแผ่นป้าย และชื่อโรคต่างๆอีกสองแผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะให้คุณผู้ชมเลือกแผ่นป้ายจำนวนสองแผ่นป้าย โดยทั้งสองแผ่นป้ายที่เปิดจะต้องเป็นเจนี่ฟู้ดคู่กับชื่อโรคเท่านั้น จากนั้นคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งกาแฟนาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อโปโลเจนี่ฟู้ด เสื้อยืดสุดเท่รุ่น Limited Edition จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ เจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาท และหากเปิดเจอป้ายในพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดมูลค่า สองพัน บาท ขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลละหนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะคะ โทรเข้ามาตอนนี้ได้เลย ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับรับทราบแล้วนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับผม
ส่วนจะสั่งเจนี่ฟู้ดช่วงเวลานี้ก็ทีมงานหยองลูกหยีส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ
นะครับสอบถามปัญหาสุขภาพหรือเกี่ยวกับเจนี่ฟู้ดเรามีเบอร์ศูนย์ข้อมูลเอนไซม์อยู่ข้างล่างจอนะครับ
ห้า
โทรมาได้เลยนะครับ
ห้า
อ่ะดูซิว่าใครจะมาก่อนวันนี้สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีครับ
ห้าป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟูด
ครับอยากเล่นเกมก็โทรเข้ามาอ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
เจ ห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
ครับชื่อพิทยาครับ
คุณ โอ้พิทยาเพชรบุรีโอ้ยแฟนคลับของเราเลย
คนเพชรลี อ่าเอาสโลแกนท่านหน่อยพี่วิทยา
สโลแกนของเราครับ เอ้าสายหลุดแล้วครับ
อุ้ยไม่น่าเชื่อพี่วิทยา
โอ้เสียดายสายหลุดพี่พิทยานะฮะ
โอ้
จากเพชรบุรีนะครับนี่โทรประจำเลยช่วงก่อนบ่ายซ่าก็โทรนะนี่นักล่ารางวัลตัวจริงเลย
ฮะฮะ
<laughs> พี่พิทยาแฟนคลับของเรา
<laughs> อ่า
อ่ะพยายามโทรให้ติดมาแล้วพี่หยอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สายชนนครราชสีมาค่ะ
สายชนนครราชสีมา
ปากช่อง
ปากช่องนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะไหนลองว่าสโลแกนให้ฟังหน่อยสิ
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนีฟู้ดค่ะ
อ่าดีมาก
เออเจนี่ฟูดมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ทนความร้อนสูงค่ะ ไม่มีสารเคมีตกค้างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออโอ้โหสุดอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับอะไรอีก
มีเอนไซม์หลายตัวไม่ทำลายกันค่ะ
มี โอ้โหสุดยอด
ดีมากโอ้โหนี่แฟนคลับจริงๆเลย
เล่นเลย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 
อ่ะ สองแผ่นป้ายสายชนป้ายไหนก่อนครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งปึ๊บเอาละครับโรคไต
ฮะ
หาเจนิฟูดให้เจอเพื่อดื่มเจนิฟูดเข้าไปแล้วไปรักษาไตฟอกไต
หนึ่งสองสามอันไหนครับ
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สาม
เบอร์สามนะฮะ
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีนะครับเป็นไหม
โชคดีเป็นเป็นเอาละครับ
อ้า อู้สุดยอดจริงๆ
เป็นเจนิฟูดนะฮะเอาละถูกต้องแล้วครับป้ายรางวัลของเราเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสองเจนิฟูดสามเจนิฟูดสี่เจนิฟูดห้าป้ายไหนครับ
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สาม เบอร์
นายพลหรือเปล่า
เบอร์สามนำโชคนายพล
เบอร์สามเป็นเป็นเอาละครับ
โอ้
ไม่ใช่นายพลนะฮะแต่เป็นเสื้อโปโลของนายพลฝากมาแจกนะครับ
ฮ่า
<laughs> เป็นเสื้อที่ระลึกจากเจนิฟูดนะฮะหนึ่งอาทิตย์จัดส่งให้นะครับคุณสายชนอ่ะนครราชสีมาหมดสิทธิ์เล่นนะครับถือว่าได้รางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวัดอื่นโทรเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับผม
โหลครับ
ครับคุยกับผมนะอย่าคุยกันเองนะครับ
ครับผม
คุณอะไรครับ
ประธานครับ
ประสานจากจังหวัดไหนครับ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีโอ้พี่ประสานนี่ก็แฟนคลับของเรา
อ่ะ
สโลแกนครับ
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนฟูดปั๊บ
ครับผม
<laughs> ดีมากเลย
อ่ะบอกคุณสมบัติในเจนิฟูดมาสักสองสามอย่าง
ทนความร้อนได้ สูงครับ
หนึ่งข้อ
เอา
มีเอนไซม์หลายตัวไม่ทำลายกันเองครับ
ดี
เอา
ไร้สาร
มาก
มลไร้สารพิษครับ
เอาอะไร
โอเคโอเค
เอา
สองแผ่นป้ายพี่ประสานป้ายไหนครับ ป้าย
ไปสองไปสามครับ
ป้ายสองป้ายสามอ่ะเปิดป้ายสามก่อนเปิดป้ายสามก่อนอ่า
สองกับสามเปิดสามก่อนแล้วกันเปิดสามอ่าโอเคไปสอง
สองกับสามสองกับสามสองกับสามเอาละครับ
สองกับสามเป็นอ่า
โรคข้ออักเสบอ่ะถ้าเจอเจนิฟูดก็บำบัดได้
ฮะ โอเค
อ่ะเป็นเจนิฟูดอ่า
เป็นเอา
เอาละครับถูกต้องครับพี่ประสานโอ้โหวันนี้อ่าโชคดีมากเลยนะฮะอ่ะ
สองสายแรกแม่นมากฮะ
ครับป้ายรางวัลเราเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสองเจนิฟูดสี่เจนิฟูดห้าป้ายไหนครับ
ห้าครับ
ห้าอ่ะห้านู่นเลย
ป้ายที่ห้าเลยนะฮะ
ถ้ามั่นใจห้าขอให้เจอขอให้โชคดีเอ๊ะอ้าว
ป้ายที่ เป็น เอ๊ะวันนี้เสื้อออกสองตัวแล้ว
เป็นเสื้อเหมือนเดิมนะฮะเป็นเสื้อยืดนะครับจากรายการบ่ายซ่ามีสีขาวกับสีดำสีไหนพี่ประสาน
เอาสีดำครับ
สีดำนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้หนึ่งอาทิตย์นะอ่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกับนครราชสีมาหมดสิทธิ์เล่นนะครับอ่ะจังหวัดอื่นโทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
พี่เชษครับ
พิเชษนครชัยศรีนครปฐมใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหมีแต่สุภาพบุรุษนะฮะสามสายแรกวันนี้สโลแกนครับ
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนฟูดครับ
ครับอ่ะบอกปัญหาสุขภาพที่เจนิฟูดฟื้นฟูได้ เร็วครับ
โรคหัวใจครับ
โรคหัวใจหนึ่งละ
ภูมิแพ้ครับ
ฮะ
สองละ
โรคไตครับ
โอเค
โรคไตสามละอีกสองโรค
<laughs> พอแล้ว
ไขข้ออักเสบครับ
ไก่ข้อเดียว
ไขข้อเสียโอเคสองแผ่นป้ายคุณพิเชษป้ายไหนก่อนครับ
ไตหนึ่งครับ
ป้ายหนึ่งนะ
โอ้โหไปหนึ่ง
ขอให้โชคดีป้ายหนึ่งเป็นเอาละ
อ้าวเจอเลย <laughs> แม่นจริงๆ
เป็นเจนิฟูดทีนี้หาโรคให้เจอเพื่อให้เจนิฟูดไปฟื้นฟู
ไตสองครับ
ไปสอง
ป้ายสองเอาหนึ่งกับสองเลย
หนึ่งกับสองเลยนะฮะ
หนึ่งกับสองเลยหนึ่งกับ
เป็น
เอาละครับโรคเบาหวานนะครับดื่มเจนิฟูดเข้าไปลดน้ำตาลในร่างกาย
ใช่
อ่ะทีนี้ป้ายรางวัลของเราเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสองเจนิฟูดสี่ป้ายไหนครับ
ไปไปสี่ครับ
ป้ายสี่พี่หยอง
ไปที่ซี่เลยเหรอ
อ่ะป้ายสี่นะครับ
เป็นเป็น
เป็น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 เอาละครับ
เป็นโอ
นายพลคนขอนแก่นแจกเงินสด สองพัน บาทดีใจด้วยนะครับ นครปฐมนครราชสีมากาญจนบุรีหมดสิทธิ์เล่นนะพี่หยองทีเนี้ย
ฮะ
อ่ะ
อ่ะพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
สำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากม่วงแก้ม
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
สากรลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหากคำออกมาวอนแม่กันดาอย่าพอหมอลำพอผมคำขอจง
อ่าพอพอ
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของการแจกซ่า
ครับ แจกซ่าฮาเฮ อ่า
อ่ะบอกเพิ่มเติมสักนิดนะฮะสำหรับท่านที่ได้รางวัลไปแล้วนะฮะ
ครับ
เราจะจัดส่งในภายหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้ง
หนึ่งอาทิตย์เราจัดส่งหนึ่งครั้ง
อ่า
ไม่ต้องกลัวไม่ได้รางวัลนะบางท่านนี่โทรมาก่อนหนึ่งอาทิตย์เลยอ่ะ
อ่าไม่ต้องถึงหนึ่งอาทิตย์เราถึงจะจัดส่งทีหนึ่งเราจะรวมของรางวัลทั้งหมดมาจัดส่งในวันเดียวกัน
ครับ ครับ ครับเพราะรางวัลเราอาทิตย์หนึ่งนี่ออกเยอะมาก
อ่าอย่าโทรมาทวงทีมงานไม่เป็นอันทำงานกันเลยฮะ
ครับ
แค่กาแฟโทรวันละแปดรอบเมื่อไหร่จะ
เดี๋ยวตัดสิทธิ์นะโทรบ่อยๆ <laughs> อ่ะบอกกันให้รู้นะครับ
เออโทรเข้ามาครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว พูดว่าสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อ่า
เร็วๆหน่อยฮะเดี๋ยวคนอื่นจะได้เล่น ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนฮะ
ชื่อจรินจากจังหวัดปทุมค่ะ
จากคุณจรินนะครับ
นุจรินเหรอ
คุณจรินจากจังหวัดปทุม
จรินครับจริน
จริน อ๋อจริน
อ่าจรินคุณจรินอ่าสโลแกนว่ายังไง
จากจังหวัดปทุม
อ่าสโลแกนว่ายังไงครับ
ค่ะ
สโลแกนว่ายังไง
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนิฟูดปั๊บค่ะ
ครับ
ดีมากแถมปั๊บให้ด้วย
เออเจนี่ฟู้ดเนี่ยสกัดจากพืชผักผลไม้ออกมาเป็นอะไรครับ ออกมาเป็นอะไร
ป้ายสองค่ะ
อะไรอะไร
โอ้ยยังยัง
ยังพูดยังไม่ครบเลย
เดี๋ยวนะฮะเบาทีวีด้วยนะครับฟังโทรศัพท์
เบาทีวีฟังจากเสียงโทรศัพท์อย่างเดียวฮะ
ครับผม
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
อ่า
ได้ยินค่ะ
อ่าทีนี้บอกคุณสมบัติในเจนิฟูดมาสักหนึ่งอย่างครับ
อ่า
คุณสมบัติการป้องกันการความร้อนค่ะ
อ่า
อ่าอีกหนึ่งข้อ
การความร้อนกับไม่ผสมสารเคมีค่ะ
อ๋อมันไม่
อ่ะโอเคโอเค
อ่าโอเคโอเคโอเค
สื่อสารดังมากไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอเคโอเค
สองแผ่นป้ายป้ายไหนก่อนครับ
ป้ายหนึ่งค่ะ
ป้ายหนึ่ง
ป้ายที่หนึ่งเป็นเป็นอ่า
เป็นเป็นเป็นเอาละ
โรคมะเร็งฮะหาเจนี่ฟูดได้เจอฮะป้ายสองป้ายสามป้ายไหนฮะ
ป้ายสามค่ะ
ป้ายสามนะ
ป้ายสาม อ่า
ป้ายสามปิดเอาละครับ
อ้าว <laughs>
เจนี่ฟูดละทีนี้มา
อ่าเลือกแผ่นป้ายฮะแผ่นป้ายรางวัลมีสองแผ่นป้ายฮะ
ครับ
ป้ายที่หนึ่งกับป้ายที่สองเลือกแผ่นไหนครับเจนี่ฟูดหนึ่งเจนี่ฟูดสอง
เป็นเจฟูดหนึ่งค่ะ
เจนี่ฟูดหนึ่งรับไปเลยเจนี่ฟูดหนึ่ง
เจนี่ฟูดหนึ่ง เป็นเป็นเป็นโอ้โห เป็นรางวัลใหญ่นะฮะเจนี่ฟูดมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะครับอ๋อดีใจด้วยดีใจ
อ้าว รอรับได้เลยเอ๊ะสายต่อไปจะมีใครโทรไหมเนี่ย รางวัลยังเหลืออยู่นะฮะ หมดแล้วเราจะได้สับแจกกันใหม่นะฮะเพราะว่าวันนี้บอสสั่งมาให้แจกให้เต็มที่โทรเข้ามาเลยเลยนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดนะครับ ยังมีคนโทรนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อุทุมพรค่ะ
อุทุมพรจากจังหวัดอะไรฮะ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
ลพบุรีนะครับสโลแกนว่ายังไงครับอุทุมพร
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนี่ฟู้ดค่ะ
นึกถึงเจนี่ฟูดนะฮะบอกคุณสมบัติของเจนี่ฟูดมาสักหนึ่งอย่างฮะ
ทนความร้อนสูงค่ะ
เออแล้วมีอะไรอีกสักอย่างไหมมีไหม
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ปลอดภัยแล้วอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงอะ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะสกัดจากพืชผลไม้ออกมาเป็น
สกัด เอนไซม์
เอามาเป็นอาคารเนี่ยอันนี้ให้อันนี้แหละให้อันนี้แหละอ่ะให้เลือกแผ่นป้ายเลยฮะสี่แผ่นป้ายเลือกแผ่นป้ายไหนฮะ
ครับผม อ่ะให้เลยให้เลย
เลือกมาสอง
เอา
เอาเบอร์เบอร์อะไร
หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งก่อนนะ
เบอร์หนึ่งแล้วเป็นเป็น
เบอร์หนึ่งเป็นเอาละ
โรคข้ออักเสบนะฮะหาเอนไซม์ให้เจอครับ
สองค่ะ
เบอร์สองนะฮะ
สองนะ สองเป็นโอ้โหย
อ่า นี่คุณเป็นคนพลาดคนแรกเลยนะเนี่ย
<laughs> โรคไตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ โลกกับโลกเจอกันไม่ได้นะฮะ อ่ะโทรมาฮะศูนย์สองหกเก้าสองสองแปดอีกหนึ่งสายฮะอีกสองสายสามสายก็ได้นะฮะเพราะว่าเราอยากจะแจกป้ายนี้หมดเราจะสับแจกกันใหม่จะได้มีเงินสองพันออกมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรจากจังหวัดไหนครับ
ธีรศักดิ์ครับ
ธีรศักดิ์จากจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีครับ
อุทัยธานีนะครับสโลแกนว่ายังไงครับคุณธีรศักดิ์
ป่วยปุ๊บนึกถึงเจนิฟูดครับ
อ่าเจนี่ฟูดสกัดจากพืชผักผลไม้ออกมาเป็นอะไรฮะ
เอนไซม์ครับ
บอกมาเป็นทรายบอกชื่อโรคมาสักสองสามโรคที่ว่าอาคิดที่คิดว่าเอเจนี่ฟูดช่วยได้อะ
โรคหัวใจครับ
ครับ
โรคหัวใจอะไรอีก
โรคไตครับ
โรคอะไรอีก
โรคไต
โรคเกาต์ครับ
อ่าโรคเกาต์โอเคให้เลข
โรคเกาสามโรคอยู่ในคุณหมดเลยหรือเปล่า
<laughs> ไม่มี
ผมไม่ได้อยู่นะ
อ่าเลือกแผ่นป้ายนะครับเจนี่ฟูดหนึ่งเออไม่ใช่แผ่นป้ายนะ
สี่ป้ายอ่ะเลือกสองแผ่นป้าย
สี่แผ่นป้าย เลือกสองแผ่นป้ายครับ
ป้ายหนึ่งครับ
ป้ายหนึ่งนะป้ายหนึ่งป้ายหนึ่งเป็นเป็นเอ๊ะเอาละ
ป้ายหนึ่ง เป็นตุ้งเออ เจอเจนี่ฟูดก่อนเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะอีกป้ายหนึ่งครับ
ป้ายสองครับ
ป้ายสอง
ป้ายสองนะครับ
ป้ายสองเป็นอะไรเป็นเป็นอ่ะ
ป้ายสองเป็นเป็นเป็นเอาละครับ
เจนี่ฟูดเจอเจนี่ฟูดฮะ
ไม่ได้นะครับโอ้โห
<laughs> ไม่ได้
แล้วก็เวลาหมดด้วย
เวลาหมดหมดเวลาพอดีเลย
อ่ะ นี่คืออะไรนี่คือ
กาแฟฮะ
กาแฟนะครับ
เออ
นี่เราเฉลยป้ายนะฮะจะมีป้ายโลกนะครับ
อ่า อ่านี่ดู
นี่นะฮะ
มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะอ่า
แล้วแต่ดวงครับ
นะฮะแล้วแต่ดวง
เจนิฟูดสองโลกสองนะครับ
เออแต่ส่วนใหญ่เขาจะเปิดกันแม่นนะแต่ทำไมคุณเปิดไม่แม่น
แล้วแต่ดวง
เอาละครับขอบคุณนะครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับขอบคุณเจนี่ฟูดที่สนับสนุนรายการของพวกเรา
และขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกจังหวัดที่รับชมพวกเราและร่วมสนุกกับพวกเราทุกวันเลยนะครับ
อ่ะผมหยองลูกหยีครับ
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ไปกันก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
จังมาพอสำนีนะสำนีพ่อไว้สากรลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหักคำ